พ่อลูกขำกรากหนุ่มโชว์ภาพแม่กางสิ่งนี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตพนักงานยังขำมองมุมไหนก็กางเกงในเฉลยว่าคืออะไร ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูโพสต์ไวรัลที่เรียกเสียงฮาบนโซเชียลฝั่งญี่ปุ่นในขณะนี้นะคะเมื่อมีผู้ใช้ X รายหนึ่งออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเขาไปซื้อของพร้อมกันกับครอบครัวโดยได้ระบุว่านี่คือสิ่งที่แม่ของผมกางออกมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทำเอาผมกับพ่อหัวเราะหนักมากจนแทบอ้วกแม้แต่พนักงานที่มาช่วยตรงจุดชำระสินค้าด้วยตนเองยังหันมามองพร้อมกันนั้นเขายังแนบภาพของสิ่งหนึ่งที่แม่ของเขานำออกมากางตรงจุดชำระสินค้าโดยมีลักษณะเป็นผ้ายับย่นหูสองฝั่งกางออกกว้างโดยมีส่วนตรงกลางรวมกันเป็นกระจุกเดียวเป็นลักษณะที่มองผ่านๆไม่ว่าใครก็คงอดคิดไม่ได้ว่านี้มันกางเกงในชัดๆแม้แต่ชาวเน็ตที่ผ่านมาเห็นต่างก็ลงความเห็นเช่นกันว่าลักษณะเช่นนี้เหมือนกางเกงในมากโดยมีคนหนึ่งนำภาพดังกล่าวไปโชว์ให้เด็ก5 ขวบดูพร้อมถามว่าสิ่งนี้ดูเหมือนอะไรซึ่งเด็กน้อยก็ตอบทันทีว่ากางเกงในทำเอาคนถามขำลั่นจนเกือบขิดทั้งนี้พบว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่แม่ของชายคนนี้กางออกมานั้นไม่ใช่กางเกงในแต่มันคือถุงผ้าที่ไว้พกพาสำหรับใส่ของนั่นเองโดยต้นโพสต์เกิดจากการที่ชาวเน็ตอีกรายออกมาโพสต์เตือนผู้คนให้คิดดีๆก่อนที่จะซื้อถุงผ้านี้เพราะตัวเองถูกคนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตถามมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วว่านั่นกางเกงในเหรอโดยหลังจากเขาโพสต์เรื่องราวของถุงผ้าของแม่เมื่อคืนวันที่10ตุลาคมผ่านไปไม่ถึงวันโพสต์ของเขาก็กลายเป็นไวรัลที่มียอดวิวกว่า 19.2 ล้านโดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เช่นกางเกงในยักษ์คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่กางเกงในเหรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอโทษนะดูไม่เหมือนถุงผ้ารักโลกเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอบคุณพระเจ้านั่นคือถุงช้อปปิ้งจริงเหรอหน้าตาก็สำคัญสินะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันเห็นโพสต์นี้บนรถไฟแล้วลั่นเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีจริงๆใช้เป็นกางเกงในในกรณีฉุกเฉินแถมยังนำมาใส่ของได้ด้วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากางเกงในไททันหญิงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันมีอันนึงได้มาฟรีแต่เห็นภาพนี้แล้วไม่กล้าใช้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ